สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ก็วันที่ 20 แล้วนะฮะ มาเจอกันกับ เซียนแบ่งปันมาให้ นะฮะ อาจารย์เตี้ยเป็นเซียนจากปราจีนบุรี งวดนี้ท่านจะให้ตัวไหนติดตามรับชมรับฟังเลยนะครับ อาจารย์อยู่ในสายอยู่แล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับปู่เยี่ยม
สวัสดีครับผม ได้ยินบ่ โทรขาดขาดหายหายนะฮะสัญญาณไม่ดี อาจารย์เตี้ยได้ยินบ่ครับผม ตัวเลขเดินอยู่แต่ไม่ได้ยินเสียง
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินแล้วเหรอ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว อาจารย์พร้อมหรือยัง เสียงขาดขาดหายหายนะฮะ ฮัลโหล เสียงบ่ชัดปานใดอาจารย์ งวดนี้ให้ตัวไหนครับอาจารย์วิ่งวิ่ง จับเลขวิ่งกันก่อน บ่ได้ยินเลยวะ เสียงไม่เข้า เสียงไม่เข้าฮัลโหล
ฮัลโหลขอโทษ
ได้ยินแล้ว
สายมาเบียด เอาต่อเลยไหม
ต่อเลย
หรือตั้งใหม่
เอาวิ่ง
ขอโทษนะ สายมันเบียด
ครับ
แล้วสายเบียดแล้วก็ลายเลยหายไปเลย
1 เมษายน 2566นะฮะ เลขแบ่งปันจาก FC
ครับ ได้ยินไหม
ได้ตัวไหนว่ามาเลยครับผมวิ่ง
อ้าว
กำลังบันทึก
เดี๋ยว นะก็ จะขอโทษขออภัย FC ทั้งหลายงวดที่แล้ว ตัวเลขมันผิดไป <laughs> มีตกมีหล่นบ้างธรรมดาแหละครับ
ครับมีเข้ามีหลุด
งวดนี้ งวดนี้ เอาตัวหลักก่อนนะ
ครับ
ตัวหลัก4ตัว4 7เอ้ย4แล้วก็7 8 9
4 7 8 9นี่มาตัวใช่ไหมครับผม
ครับ
อ้าวเลขติดนะเอาเลขวิ่งครับวิ่งตัวเดียวชอบตัวไหนครับ
เรียกวิ่งตัวเดียวเหรอ
ครับ
ชอบ7
ชอบ7นะแรงที่7นะ
ครับ
คู่ประกบ
2 4
คู่ประกบบนนะ
ครับบน
ชอบที่2 4นะครับผม
7 4
มี2 4 7 4
8 4
8 4 4มาแรง
9 4
9 4
5 7
5 7
7 8
7 8
3ตัว
เอาขออีกสัก2ตัวครับขอสัก8ตัวได้6ตัวแล้ว5 7ไม่
มันมีเลขล่างอีกนะ มันมีเลขล่างอีกนะ
ครับครับ
ฮะ
3ตัวมีตัวไหนครับ3ตัว
เอาอีก 2ตัว เอาอีก2ตัวเหรอ
ครับ
อีก2ตัว8 3
8 3
8 3
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย5ไม่ใช่ เอา40
40
ครับ
ชุดบน8ตัวนะครับผม4 7 8 9มาตัว วิ่งที่7
3 ตัว
วงกลมให้ตัวไหนครับชอบตัวไหน
3ตัว3ตัว
ครับ3ตัว
7 8 7 4
8 7 4
2 5 2 4
5 2 4
ครับ
ต่อไป
เด่นที่7 4
แรงที่74นะเน้นตัวเน้น
ครับ3ตัว8 7 4
74กับ874นะ
ครับ
วงกลมให้แล้วนะครับผม74กับ874
สองตัวล่าง
มาที่ชุดล่างนะครับผม ชุดล่างชุดล่าง
0กับ 1
ล่างเด่น0กับ1มาตัว
ครับ
เข้าคู่
05
05
ครับ
ต่อไป
15
15
71
71
60
60
40
40
1 2พอไหม6ตัว
พอแล้วพอแล้วครับ5ตัวเลขล่างเอาเด่นที่ตัวไหนครับผม
เด่นที่05 แล้วก็กลับด้วย50
เด่นที่ เด่นที่05นะเม็ดเดียว บอกให้กลับด้วยเป็น50 นะ
ครับและให้กลับด้วย FC กลับด้วย
ครับผม ทบทวนครับเลขติด4 7 8 9เลขวิ่งนะ7นะครับ
เลขวิ่งที่0นะเด่น 0ล่าง
เด่น 0เลขล่างชุด0เนาะเด่น ให้0กับ 1มาตัวเด่นที่0
เด่น 0 ครับ
วิ่ง7นะบน2 4 7 4 8 4 9 4 5 7 7 8 8 3 4 0 3ตัว8 7 4 5 2 4เน้นที่7 4ตัวเดียว ล่างเด่นที่0550นะครับแล้วก็มีอีกตัว มี15มี71 60 40นะครับผมล่างเด่นที่0นะ สายวิ่งสายลูดนะครับผมบนวิ่ง7ล่างวิ่ง0นะครับ จากเซียน อาจารย์เตี้ยจากเมืองเลยนะฮะ แต่ไปอยู่ปราจีนบุรี งวดนี้เน้นบน7 4หางเดียวนะเน้น3ตัวที่8 7 4นะครับผม ตัวกัน5 2 4นะเน้น บน7 4อย่างเดียว โอ้แปลว่า4ดิแรงดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ <laughs> แรงแรง
แรงที่4นะ4มาแรงนะ
แรง4แต่เด่น7
4มาแรง ถ้า4มาแรง ก็ยังมีเลข3ตัวที่ตามมาอีกก็คือ8 4 9 4ก็ไม่ทิ้งนะฮะ3ตัว3หางแค่นั้น แต่ว่าอาจารย์ชอบเป็นส่วนตัวคือชอบ7นะ7น่าจะมา
ครับ
บนแน่ๆนะคู่กับ4ก็7 4แต่หลัก4ก็กินที่2 4 8 4 9 4อีก3หางนะ เราตัดสินกันวันที่1 เมษายนนะ รอผลตัดสินนะ1 เมษา ตัดสินรอผลกันนะ1 เมษา 66นะครับผม ว่าเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนเตี้ยนะ เดี๋ยวจะพบกับโค้งสุดท้ายอีกใกล้ๆวันหวยออกก็แล้วกันนะ มีอะไร เสริมท้ายไหมครับผม
ครับ ก็ FC มีโชคมีชัยกันนะครับงวดนี้ งวดที่แล้วที่มันผิดไปก็ ขอโทษขออภัยด้วย แล้วก็ฝาก ให้ FC ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมด้วย แล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยตลอดไปนะครับ
ครับโอเค
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ
โชคดีกันนะครับอำลาพาจากกันเท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม